สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับหลินหลินนะคะ ที่ร้านปังหยองขนมปังไส้ทะลักค่ะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนะคะ อยู่ตรงข้ามกับทางเข้าไอรินสองค่ะสันทรายนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหลินจะพามาทานขนมปังที่ไส้เยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะว่ามีไส้อะไรบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แอ ม ค่ะนี่นะคะเจ้าของร้านนะคะก็คือพี่แอมนะคะ ค่ะคือหลินเนี่ยจะถามพี่แอมว่าเปิดร้านมานานหรือยังคะพี่แอม
ตอนนี้ร้านของเรานะคะ ร้านปังหยองสาขาสันทรายเราเพิ่งเปิดได้สองสัปดาห์ค่ะสำหรับสาขานี้นะคะส่วนสาขาอื่นๆนะเปิดมาแล้วห้าห้าปีแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ห้าปีเนาะ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็อยากจะถามพี่แอมว่า มีไส้อะไรบ้างคะพี่แอมร้านเรา
หลักๆนะคะไฮไลท์ของเราเนี่ยตัวขนมปังปังหยองไส้ทะลักเรานะคะ
ค่ะ
จริงๆเรามีตั้งแต่ไส้อ่าไส้หมูหยองล้วนนะคะหมูหยองพริกเผานะคะหมูหยองไข่เค็มนะคะหมูหยองแฮม
อืมหมูหยองล้วน ค่ะ อ๋ อ
แล้วก็มีหมูหยองลูกเกดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นตระกูลหมูหยองทั้งหมดเลยนะคะ
อื ม
ส่วนที่ไม่ใช่เป็นหมูหยองเนี่ยก็จะมีไส้อื่นๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือไส้มะพร้าวอ่อน
นะคะอ่อน
ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็น top ของพี่เลยก็คือขายดีมาก
อืม
เราทำใหม่สดทุกวันนะนะคะ แล้วก็มีไส้เผือกไส้สังขยานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไส้แฮมชีส
ค่ะ
แล้วก็เนยสดนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มีในส่วนของตัวสินค้าตัวใหม่ของเราก็คือตัวขนมปังไส้หมูหยองมายองเนสนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีตัวขนมปังตัวที่เป็นเนยน้ำตาลด้วยเพิ่มมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ที่เป็นตัวที่ลูกค้านิยมมากๆก็คือตัวพิซซ่าค่ะ
ค่ะ
มีพิซซ่านะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีในส่วนของตัวปูอัดมายองเนสไส้กรอกโบโลน่าตอนนี้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เราจะมีขนมปังทั้งหมดที่ประมาณสิบไปสิบหกไส้
สิบหกไส้นะคะเนาะ
ค่ะรวมกับไส้ใหม่แล้วนะคะต้องบอกก่อนว่าของเราทุกตัวเนี่ยเราขายเพียงชิ้นละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ
อืม ค่ะ โอ้
เป็นราคาที่สามารถจับต้องได้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ
ค่ะ อืม
ค่ะคราวนี้อยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นขนมปัง
ค่ะ ใช่ ใช่แบบทะลักออกมาเลยค่ะใช่
ไส้ทะลักเนี่ยทะลักยังไงนะคะต้องบอกก่อนนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เราจะมีแพ็กเกจตัวนี้นะคะ
นี่
ยี่สิบบาทก้อนนี้ก้อนใหญ่ๆเลยนะคะต้องบอกว่า
ค่ะอันนี้จะเป็นหมูหยองไข่เค็มนะพี่แอนเนาะค่ะ
ใช่ต้องบอกก่อนว่าหมูหยองไข่เค็มของเราเนี่ยเราใส่ไข่เค็มเป็นลูกเลยนะ
อืม
หนึ่งฟองเลยนะคะ แล้วก็หมูหยองของเราเนี่ยเราคัดเกรดตัวหมูหยองคุณภาพดีเข้ามาคราวนี้มาดูนะว่าหมูหยองกับไข่เค็มของเราเป็นแบบไหนนะคะ
ว้าว
คราวนี้มาดูเนาะ
ค่ะ โอ
ว่าไส้ทะลักยัง้ไงนะคะ
โหไส้
ไส้เราอู้ไข่เค็มอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนะหาไข่เค็มก่อนแล้วไข่เค็มแอบไปซ่อนตรงไหนน่าจะไปข้างๆใช่น่าจะอยู่ข้าง
เยอะมากค่ะ อ๋อไข่เค็มอยู่ข้างๆเนาะแต่ว่าไส้หมูหยองนี่คือเต็มที่มากเลยค่ะพี่
ใช่ค่ะ แล้วเอกลักษณ์ของเราก็คือแป้งเราน่ะจะเป็นแป้งนุ่มนะคะเราทำสดใหม่ทุกวันหมดแล้วหมดเลยนะคะแต่ละวันนะคะ
อ๋อ อืม อืมอืม
ใครที่มาลองลิ้มชิมรสแล้วจะติดใจเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะนะคะ ดูไส้นะคะ แบบหมูหยองคือแบบเยอะมากจริงๆนะคะ แต่ทะลัก
อ๋อนี่ไงไข่เค็มอยู่ตรงนี้นะคะ
เหมือนชื่อร้านตรงไหนคะ ตรงไหนคะนี่นี่นี่
เค็มโตโตอู้
โอ้ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ
ค่ะไข่เค็มเราก็จะอยู่ตรงนี้หนึ่งลูกเต็มๆนะคะ
ค่ะ
ถูกฝังอยู่ข้างในนี้หนึ่งลูก
ค่ะ อืม
นี่นี่เลยก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ
นี่ไงนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นหมูหยอง
ค่ะ
ไข่เค็มใช่ไหมคะอืม
ใช่ไข่เค็มค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อร่อยมาก
นี่นะคะก็คือฝอยทองนะคะ เดี๋ยวดิดินจะแกะให้ดูนะคะ ว่าไส้เขาทะลักจริงๆหรือเปล่านะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะเนี่ยนะคะ นะคะ ซูมค่ะ ซูม เห็นนะคะ เอาหัวไส้ไส้ นี่ค่ะ ฝอยทองค่ะ ฝอยทอง เน้นๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมนะคะ แต่คือแป้งนะคะ คือนุ่มมากจริงๆนะคะ แล้วก็ไส้ก็คือเยอะ เยอะจริงๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ คือแบบ ดูสิคะ อือหือ จะทานยังไงคะเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเลยนะคะ คืออาจจะเป็นคำโตๆเลยนะคะ อือหือ รสชาตินะคะ ก็คือ อืม หอมฝอยทองค่ะ คือหอมความเป็นไข่แบบของฝอยทองนะคะ ที่เขาทำเนาะ แล้วก็ มันนุ่มของแป้งอะค่ะ นุ่มมาก ยังไงเนี่ย ถ้าเราทานกับโกโก้นะคะ กับร้านกาแฟร้อนย้อนยุคเนาะ ซึ่งอยู่ตรงเยื้องกับซอยเข้าไอรินสองสันทรายนะคะ สามารถมาซื้อได้แล้วก็มาทานกับขนมปังไส้ทะลักแบบนี้นะคะ ได้เลยนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ อยากจะฝากไว้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ยังไงนะคะ เพื่อนๆนะคะที่ดูรายการนี้นะคะ ก็ยังไงก็มาทานได้นะคะ ที่ปังหยองไส้ทะลักนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับซอยเข้าโครงการไอลินนะคะ สันทรายนะคะ
ทุกวันค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
อ๋อโอ้แต่แต่ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ แวะมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหนิงกับพี่แอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อก่อนนะ บ๊ายบาย